ซินแสเข่งพาดวงธนาธรอาจพลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิด นายชนมทัศน์ ฤทัยพงศ์หรือซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า ได้วิเคราะห์พาดวงวิกฤตหัวหน้าคณะก้าวไกล นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ที่ยื่นคำขาดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ต้องลาออกภายในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ เพื่อเป็นการบีบรัดให้เข้าสู่วิกฤตหนักมากขึ้น โดยสาเหตุที่ดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถึงแม้ว่าจะประสบปัญหาหนัก แต่ยังสามารถประคองไปได้ เพราะมีดวงชะตาขุนพลคู่กายเสริมบารมี ให้ดวงต้านให้แข็งแกร่งขึ้นในการรับมือ แต่ถ้าหากว่ามีเหตุรุนแรงที่ยังไม่หยุด ก็อาจจะมีตัวแทนที่คอยช่วยเหลือ รับไม้แทนคือสองป.พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ กับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ซึ่งเป็นดวงที่มั่นคงที่สุดในช่วงไตรมาส 3 นี้ ซินแสเข่งกล่าวว่ายังได้วิเคราะห์เพิ่มเติม รอยต่อช่วงจังหวะของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น คงเป็นไปไม่ได้ที่นายธนาธรจะก้าวสู่การเป็นผู้นำรัฐบาล และไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จในการยื่นคำขาดของนายธนาธร แต่ในทางกลับกัน จะมีผลลัพธ์สะท้อนกลับในทางตรงกันข้าม ในช่วงจังหวะเดือนและวันที่มีผลกระทบเกิดขึ้น เป็นดวงศัตรูสร้างความแตกแยก ก่อให้เกิดปัญหาความรุนแรงขึ้น และสร้างความสับสนวุ่นวาย ไม่ไว้วางใจที่จะต้องหลีกเลี่ยงต่อปัญหาที่จะเกิดขึ้น บวกกับดวงปีของนายธนาธรที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้ ต้องระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นต่อความตายของประชาชน กับความอึดอัดไม่สบายใจไร้สาระ ไม่เป็นเรื่องเป็นราว หรือเกิดเรื่องเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจที่เกิดตกดวงดาวจรเป็นเหตุ ให้อยู่บ้านเกิดไม่ได้ และอาจต้องพลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิด สินแสกล่าว และส่งผลวิกฤตชะตาชีวิตธนาธร ตกดวงวันพุธที่ 25 วันโลกาวินาศปะทะดวงเมือง แตกแยกตายจาก ปีปะทะดวงดาววิกฤต ไม่เหมาะทำการมงคล เดือนแห่งการแตกแยก วันอุบาท เตือนดาวโจรกดดวงดาวชะตา ส่งผลให้ไม่ประสบความสำเร็จสะท้อนกลับ ส่งผลให้มีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจเกิดขึ้น ก่อให้เกิดการพลัดพรากตกดาวจร ต้องหลบหนีซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์แห่งประเทศไทย วิเคราะห์ผ่าดวงวิกฤตหัวหน้าก้าวไกลคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจยื่นคำขาดนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกโดยในด้านของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาย้ำไม่ลาออก บิ๊กตู่ตอบกลับอานนท์ปูดข่าวลาออกหวังระดมมวลชน 25 พฤศจิกายนนี้ให้มากขึ้น ซัดพูดไม่มีข้อมูลจะเชื่อถือต่อไปอีกหรือแจ้งการบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตราเพราะประชาชนรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายนนายอานนท์นำพาหนึ่งในแกนนำของกลุ่มผู้นำชุมชนราษฎรโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว อานนท์นำพาระบุข้อความสั้นๆว่าประยุทธ์อาจลาออกก่อนวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ทำให้มีผู้มากดไลค์แสดงความเห็นและส่งต่อข้อความดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้น นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวยืนยันว่าภารกิจทุกอย่างของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงดำเนินการตามปกติ และนายก ยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำหน้าที่เพื่อประชาชนอย่างเข้มแข็ง ขณะเดียวกันในช่วงเย็นของวันเดียวกันนี้ นายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมประชุมผู้นำเขตการปกครองเอเปก ครั้งที่ 27 รวมถึงภารกิจอื่นๆที่ยังคงดำเนินไปตามปกติ ยืนยันว่านายกรัฐมนตรีไม่มีการพูดคุยกับประเด็นอื่นๆแต่อย่างใด ขอให้ดูด้วยว่าข้อมูลต่างๆที่เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย มีข้อจริงเป็นประการใดอย่าเพิ่งตื่นตระหนก และขอให้มีการตรวจสอบข้อมูลด้วย และที่สำคัญต้องดูคนโพสต์ด้วยว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวว่าส่วนแถลงการเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ระบุว่าจะใช้กฎหมายเข้มข้นขึ้นเป็นการแถลงการเตือนประชาชนให้รับทราบว่ารัฐบาลจำเป็นต้องใช้กฎหมายทุกฉบับซึ่งที่ผ่านมาอาจมีการอารุ่มอร่วยกันบ้างแต่ขณะนี้เกินเลยไปมากแล้วจึงคิดว่าสิ่งที่ตนรับมาจากประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเขายอมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ ดังนั้นเราต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่และเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานตามหน้าที่อยู่แล้ว ดังนั้นที่ใครไม่กระทำผิดไม่น่าจะเดือดร้อนแต่คนที่ดูอยู่เขาจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษซึ่งมีการเรียกร้องทุกข์กล่าวโทษในกฎหมายฉบับนี้มาจำนวนมากจึงต้องฟังเขาด้วยไม่ใช่ฟังความข้างเดียวข้างหนึ่ง ดังนั้นทุกคนต้องกลับมาในเส้นทางปกติดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม วันนี้การบริหารราชการแผ่นดิน ก็กำลังเดินหน้าเรื่องเศรษฐกิจระดับฐานรากที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาย้อนถามว่า ทำไมก็เป็นกฎหมายทุกฉบับ สื่อเข้าใจว่ากฎหมายทุกฉบับหรือไม่ เข้าใจภาษาไทยหรือไม่ แปลภาษาไทยกันสิ คำว่ากฎหมายทุกฉบับ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาย้ำซ้ำๆว่าทุกฉบับ เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องดำเนินการ เพราะเป็นความคิดเห็นของประชาชนจำนวนมาก ประชาชนทั้งประเทศที่รับไม่ได้ ทำไมสื่อไม่ไปขยายความกับคนที่ทำความดีมั่ง มีคนไปสาดสีนู่นสีนี่ โดยพลเอกประยุทธ์ยังกล่าวอีกว่าพยายามประคับประคองประนีประนอม เพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปให้ได้ ไม่อยากให้เกิดความรุนแรง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดูแลม็อบด้วยความอดทนอดกลั้น วันนี้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เริ่มออกมากดดันรัฐบาล ว่าทำไมไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เพราะเขาทนกันไม่ไหวที่เห็นคณะราษฎรทำผิดกฎหมาย และจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างรุนแรง โดยพลเอกประยุทธ์ยังย้ำอีกว่าหากไม่ใช้กฎหมายเด็ดขาด จะทำให้ปัญหาบานปลายแน่นอน อยากจะร้องขอน้องๆให้ทบทวนแนวทางการเคลื่อนไหว ว่ามันถูกต้องหรือไม่ เพราะแนวทางการชุมนุมไม่สันติแล้ว และฝากไปยังเครือข่ายอนาคตใหม่ และพรรคก้าวไกล วันนี้ยังหน้ามืดใจมัว สนับสนุนม็อบจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ ประยุทธ์จันทร์โอชากล่าว